วันนี้วันดีนะคะ มารับเศรษฐี เรือนนอก อันนี้เศรษฐีเรือนนอกเนาะ
อันนี้เรือนใน
อันนี้เรือนในนะคะ จากมาดามแตนเศรษฐีเงินล้านในเบลเยียมนะคะ
ใกล้แล้วค่ะใกล้แล้ว
<laughs> เนาะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
นี่เลยจ้า เนาะพืชไม้มงคลเข้าบ้านนะคะ
เศรษฐีเรือนนอกเศรษฐีเรือนใน
รวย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 ความสุข เนาะ นี่คือสิ่งสำคัญ
อีแมวเพื่อนบ้านที่เขาดูให้เนี่ย
เออ
หมาแมวมันกินปลาซะหมด
เอาอันนี้ เศรษฐีเรือนใน
ดอกไม้สวย
เรือนนอกอันนี้
เอาเรือนนอกเหรอ
เรือนนอก
เรือนนอกออกดอกแล้ว
เรือนในพี่ไม่มีเรือนในเป็นแบบนี้เหรอ
ออกดอก ใช่ค่ะ
พี่เอาจากอินเดียมาเรือนนอกมั้ง
เรือนนอกเรือนในมันจะมีลายขาวกับลายอันนั้น
แปลว่ามันชอบน้ำสิ
อุ้ยสวยนะ
มันชอบน้ำ
ใช่
พี่ไม่ค่อยจะได้ใส่
อันนี้ก็สวย
สวยอยู่เอาอะไร
วันนี้พาชมนะคะ ว่านเศรษฐีเรือนนอก เศรษฐีเรือนใน ใครมีปลูกไว้ในบ้าน ลมเย็นเป็นสุข ร่ำรวยเงินทองนะคะ อุ่นใจเนาะไม้มงคล สดชื่นเชื่อแล้วมีความสุขนะคะ อย่าเชื่องมงาย แต่ความสวยงามก็สร้างให้เรามีความสุขแล้วค่ะ
ปลูกไม่ได้หรอกเดี๋ยวกลับไปก็